กินสวยๆ
รับได้ดีคะ ขอผัดซีอิ๊วพิเศษ2ค่ะ ผัดซีอิ๊วพิเศษ2นะคะ
Okay.
ผัดซีอิ๊วพิเศษ2ได้แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ อร่อยจังเลยเว้ย น้องๆเก็บโต๊ะหน่อยค่ะ ตายละ คู่เดทจะมาแล้วอ่ะ
อ๋อขอโทษนะครับมานานหรือยังครับ
ฉันก็เพิ่งมาถึงเหมือนกันค่ะ
อ๋องั้นเดี๋ยวสั่งอาหารเลยนะครับ
ฉันขอสลัดที่หนึ่งละกันค่ะ
ทานน้อยจริงๆนะครับเนี่ย
ผู้หญิงอย่างเราก็ต้องดูแลหุ่นเป็นพิเศษนะคะ
ขอเข้าห้องน้ำ
มีอะไรให้ช่วยคะ
ผมขอชี้ได้ไหมครับ
ขอฉี่
แย่
แป๊บหนึ่งนะคะ
เออ
นี่ค่ะฉี่ คือพอดีว่าวันนี้ดื่มน้ำน้อยค่ะ ก็เลยได้แค่นี้ เดี๋ยวยังไงเอาแก้วมาคืนด้วยนะคะ บ๊ายบาย
อ๋อไม่เป็นไรครับเอาให้คุณเลยครับ ครับครับ
เพื่อนอยู่ไหน
ฮัลโหล
ฮัลโหล
มึงอยู่ไหนวะเพื่อน
โอ้ยกูอยู่บ้านกับแฟนมึงอะ
มึงอยู่บ้านกับแฟนกู
กูอยู่บ้านกับแฟนมึงอะ
มึงเป็นกิ๊กกับแฟนกูเหรอ
เฮ้ยกูหมายถึงว่ากูอยู่บ้านมึงอะ
มึงมาทำอะไรบ้านกูวะ
โหพอพอพอไม่คุยแล้วคุยไม่รู้เรื่องแล้วมึงอะ
ผมต้องรีบกลับบ้านแล้วไอ้หมูพื้ไม่ได้เลย
วิธีปราบโรคจิต
แต่ว่าฉันไปก่อนเนาะ
ไอใช่ใช่อันนั้นอ่ะยัง
ทำได้หรือเปล่า
เฮ้ยมาโด มึงยังขี่จักรยานอยู่เหรอ
ขี่จักรยานมันปลอดภัยไม่เหมือนมอเตอร์ไซค์หรอกเดี๋ยวขับไปเฉียวชน
เหรอแล้วมึงทำอย่างนี้ได้ป่ะ
โอ้แล้วมึงทำอย่างนี้ได้หรือเปล่า ไปก่อนนะ
ซุยและลาว
คืออะไรครับพี่อ๋อพอดีผมแนะนำหมอนให้พี่ครับแนะนำพิเศษนะฮะ299วันนี้เหลือแค่298ครับพี่ ช่วยด้วย
เงินโทน
พี่โม
หืม
มานี่หน่อยดิ
มีอะไรเหรอ
เออช่วยซื้อน้ำให้พลอยหน่อยดิ
โอ้ยไม่ไปหรอก
แน่ใจ เงินทอนทั้งหมดให้พี่โมเลยนะ
อ๋อ งั้นได้สิ มาแล้ว
ขอบคุณค่ะ เอ๊ะ ตังทอนล่ะ
เอ้า ไหนบอกว่าให้พี่ไม่ใช่เหรอ
เปลี่ยนใจแหละ เอามา
คอแห้ง
5,200 5,300 5,400
แหมแหมแหมเก่งจังเลยนะเนี่ยสู้ๆนะ
ได้เลย โอ้ น้ำดำปีเลยสงสัยขี้ใครจะเยอะ
งัดข้อ
ไอ้พลอย
ว่าไง
พี่มีอะไรมาให้เราเล่นอีกแล้วอะ
อีกแล้วเหรอคราวที่แล้วยังไม่เข็ดหรือไงอ่ะ
เออแต่คราวเนี้ยเรามาเล่นกันข้อกัน
ฉันเป็นผู้หญิงนะชนะเธอได้ยังไงน่ะ
ถ้าเราชนะพี่ได้ พี่จะให้เงินเราหมดนี่เลย
มันก็น่าสนใจเหมือนกันนะ มามามาลองดูสักหน่อยสิ
เออเต็มที่เลยโอ้ไม่ไหวกว่านี้
โอ๊ย ไม่อ่อยให้ฉันบ้างเลยเหรอพี่ชาย
เต็มที่น้อง แล้วจะแพ้แล้ว
มันต้องออกแรงสิแล้ว แรง
ยังไม่
เราชนะแล้วฉันจะให้รางวัลเธอ